สวัสดีสวัสดีเรามา ทำยังไงดีนะจอย นี่จะมาเล่น มินิเกมเบสบอลใช่ นี่มาเล่นแมตช์เบสบอล
ไม่ครับเวสบอล
ไม่ค่ะ มาครับ แมตช์ เบสบอลสวัสดีเพื่อน ทีจะเลือกสีไหน ลงมา
เอาสีเขียว
โอ้โหดึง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 
สีเขียว สีเขียวมีไหม
มี
เอาสีเขียวแล้วกันล่ะ
ลงมาข้างล่างมันจะเด้งดึง
มีอะไรดิ้งดึงอ่ะ
นี่สีเขียว เข้าไปเลยสีเขียวตรงนี้ เขาจะเลือกสีน้ำเงินนะโอเคหนึ่งสอง ต้องโดนตรงสีเขียวๆนะถ้าไม่โดนแล้วก็เราสวยได้แน่เลย เอาดิ
อะไรเนี่ย
บึ้ง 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 ดึงดึง
ฉันเอาสีเหลืองกว่าวะ โอ้ สีเหลือง
โอเค เดี๋ยวจะลงให้
กลัวตาย
โอ้โห อ้าวผ่านไม่ได้ สีเหลือง
Yellow สีเหลือง นี่แกห้ามพลาดในขานะแกพลาดแล้วก่อนฉันจะกัดแกง่ำอย่าห้ามตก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 
อ้าวแหลก นี่ ไอ้คันเป้กันหาหน้าเอง
นี่สีเขียว ฉันจะเอาสี เลดดีกว่า
เอ๊ะตรงไหน
สี
โดนสีเขียวให้ได้นะ ไว้เอ้าดูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้นี่ให้
ทำไมมันเด้งดึงขนาดเนี้ย
ดูสิ
ฮะ โอ้ นี่ไง สลาม ลองขุดดูแล้วเหมือนกับสลาม
อย่า นะอย่าขุด
ทำไมอ่ะ
โอเค โอเคแกมาโอเคแกอยู่ตรงนี้นะ ฉันจะอยู่ตรงนี้
อันนี้โอ้โห
โอเค
ของใหม่
เกมเริ่มแล้วครับอย่าเอาเยอะสิครับ โอเคจังมันโอเคเกมมาครับ ใครแท้แล้วก็โดนเดี๋ยวที เดี๋ยวฉันจะปรับเป็นตอนกลางคืนนายนอนแกนอนนะ ปรับเป็นตอนกลางคืน จะปรับไม่ได้ โอเคปรับเป็นตอนกลางคืนนอนกันได้
ทำไม
นอนตี
มันนอนได้เหรอเนี่ย
ก็นอนก่อนเดี๋ยวเราก็ต้องตายมาที่นี่โอเค ฮ่าแกตายแน่แกแท้นี่ จะทีเอ้ย กันเตียงก่อน
ต่อก่อน
ก็ตรงกลางนะ ถ้าอยากต่อไปตรงกลาง
ไม่เรียบร้อย
ที่ โอเค ทีต้องตายในวันนี้ อันดับไปพอ ฉันจะ
ข้าเอาดาบแล้ว
อาหารไม่เห็นมีอาหารเลย ต้องอยู่ตรงกลางนี่นี่มั้งไม่ใช่แหละ โอ้โหไม่มีอาหารให้กิน
เขาไม่หิวอ่ะ เขาลืมเสื้อไป เอ้าไม่มีเสื้อ
ก็เนี่ยเสื้อ
โอ้แต่หมวกอ่ะ
ไม่เป็นไรมันอยู่ตรงแถวๆนั้น ฉันต่อไปแล้วนะ ถึงแล้ว แกอยู่นั่นใช่ไหม
อยู่นั่นน่ะไม่มีเสื้อเลยอ่ะ
ก็เสื้อมาอยู่ตรงนั้นนี่ตรงนี้เลย โอเคฉันมีธนูแหละ
เขาไม่มีธนูเลย
ยิงมอน
อย่าเพิ่ง
ห้าแกมาตรงกลางไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันนี่ของโดยาสติ นี่มันยาสติง ขอดาบสักนิด ฉันได้ดาบเรียบร้อย
ว้าว
ไปก่อนนะจ๊ะ มันสามารถตัดทางกันได้
นี่มันยาอะไรอะพี่พี นี่มันยาอะไร
อย่าเพิ่มเลือดมั้ง
ไหนลองกินหน่อย ว้าวเพิ่มเลือดจริงด้วย พี่พีถูกต้องแล้วยาเพิ่มเลือด
เอามาสู้กัน
อย่าสิฉันจะไปเอาคนนู้
โอ้โห มา อู้เกือบตก ตอบ
มาแกเนี่ยแกน่ะต้องใช้บีใช่ไหมเนี่ยฮะฉันไม่เข้าใจเลย
ต่อขึ้นต่อขึ้น
เกือบถึงแล้ว
โอ้โห ซอมบี้กี่แกแก ฮ่าตกเลย ซอมบี้เงี้ยเลย
เกือบไปฉันจะโดนสกีสมองฉันก็ได้ นี่ธนู แล้วมียาเพิ่มเลือด
ไม่ใช่ยาเพิ่มพลัง
เอา
ไปก่อนนะจ๊ะ คุบทุบทุบ
โอ้ย นี่ กี่โกงยิง
โอ้จุ๊บโห วิโดดว้าวหลบซ้ายหลบอุ้ย โอ้ทีก็ทำอะไรลงไป
นี่แน่
ไอ้ตูดทำอะไรลงไปไอ้สัส ไอ้บ้า โอ้โห โอ้ย แหวะ
เย้
แต่อย่างน้อยแกก็โดนทุบเตียงไปแล้วนะ เรามาสู้กัน อ้ามองไม่เห็นอะไรเลย อดีสายย่อ
นี่แน่
อู้ตายตายตาย
นี่แน่
เอามากใช่ไหม จัดเอ้ยแกไม่มีวันบุกฐานฉันได้หรอก
นี่แน่ ไม่โดน
ป้องกันก่อน ถ้าทีตายทีต้องแท้แน่ <laughs> ฉันโดนทุบแกโดนทุบเตียงมาแล้ว
แกจะไปฐานแกอยู่นี้แหละ
โอ้โหมันแน่ใจแล้วมันจะมาฐานฉันได้ฮะไอตูด
นี่ขุด มีดาบ
ยิง
กิ้งดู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  มีดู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  ดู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 โอ้
มีน้ำอ่ะมีน้ำอ่ะ
ฮ่า
แน่จริงมาดิแน่จริงมาดิป้องกันแบบ เร็วๆๆก่อนที่มันจะมา มันมาแล้ว มาสิมาสิ มาดีตูดโอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว เตรียมตัวจริงยิง โอ้ยโดนยิง อีตูดไอตูด ยิงยิงยิงไม่จริงมาดิ เตียงแป๊บ มานี่มา คุบเตียงอย่างมันเมา อย่างเมามันเลย โอเค มา สู้กัน ไอ้ตูดเอ้ย บล็อกหมดแล้ว แน่จริงมาสี่มา เรามาสู้กัน กัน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  คุณเตียงให้มันดีๆก่อน
แน่จริงมาดิแน่จริงมาดิ มาเลยขุดเลย
สวัสดีสายย่อ ใจเย้ามา <laughs> สวัสดีคุณตีกัน
นี่
ว้า โอ้เกือบตกตกตาย
ชนะ
ยังไม่ชนะยังไม่ได้ทุบเตียงเว้ย มานี่ไปดิไอ้ตูด มาสู้กัน
นี่เจ๊งมานี่ มาเลย มาโอ้ย
<laughs> ยังไม่ได้จะใช้ดาบเลยนะเนี่ย ชนะโอ้โห ฉันชนะ แกตายเราทุบเตียงไปแล้ว โอเคเริ่มใหม่ รีบลงมาเลย โอ้เตียงดูเตียงกันอย่างแน่นหนา
เออ กระตาสาง สีเขียวกันล่ะ
ฉันจะทำให้มัน อย่างนี้ เนยเนยเนย
นี่ฉันกระโดดผ่านแน่
อ้าวแกอยู่สีฉันเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ละ สายย่อไม่ใช่ละสายย่อ สายย่อต้อง สีแดง
สีแดงก็เป็นแล้วนะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินดีกว่าจะได้ มา
โอเคมา <laughs> ขายนี่นี่ โอเค เดี๋ยวได้ของก่อน เดี๋ยวกันเตียงก่อน เดี๋ยวฉันต้องกันเตียงเดี๋ยวแกมาทุบเตียงฉันแตกเลย กันเตียงอย่างนั้นนะ ไปตรงกลางแป๊บ
นี่แกใช้ปีกบินเหลือ ไม่มีลูกหัวใจกันแน่นะพีพีเอ้ย
ไม่ได้ใช้ปีกบินเลย โอ้โหบินอย่างสุดเลย
กี่กอง
ยังไม่บิน แน่จริงมาติเอาอยู่ไหนนะ โอเคอยู่ไหนโอ้โหมาแล้วสวัสดีสายย่ออายอย่อย่ออายอย่อย่อไปก่อนละ ต่อขึ้นไปข้างบน คุมกลางเว้ยคุมกลาง ไปฐานเก่าแกดีกว่า
ก็ไปสิทำไมแกไม่ไป
อ้าวโอ้โหไม่มียาเพิ่มเลือดแกไปหมดเลย น่าเศร้าเหลือเกิน
อ้าวก็ไม่มี66นี่นา
ไปก่อนละ ไปตัวเองนะ
นี่ให้ฉันเอาขนูบ้างสิแกอย่าเอาไปคนเดียวสิ
จะไม่ได้เอาไปเลยนะ
แกเอาไปด้วยถ้าแกไม่เอาไปอ่ะจะเตะยายเละแกตกไปข้างล่างเลย
ยิง
อย่า
เดี๋ยวแกนอนก่อน
โดน ทำไมไม่
เดี๋ยวมันจะได้ไปตรงนั้นมันจะได้ไปตรงนั้นเลย
นอน
มันจะได้ไปเกิดตรงนั้นถ้าตายเดี๋ยวมันก็ไม่เกิด แล้วแกก็เดินช้า เดินช้าก็โคตร
คือคนแก่น่าจะบ้า
มันแก่มันเป็นสิ
สร้างสะพานแป๊บอย่าพึ่งดีกว่า
เอ้า เร็ว เร็วสี่ตูด เร็วๆไม่ฉันเด้งแกออก
ก็ได้
ก็ไปสร้างก็ไป เห็นไหมบอกแล้ว ก็ไม่ฟัง โอเคสรุปชัยชนะโอ้โห
อุ้ยทำไมฉันอยู่ฐานสี เขียว
เป็นไงกันแม่
ไม่ใช่
สนุกมากเลยโอ้โห
สี
กูตาย
อู้ตายอะไร อุ้ย ว้าว
ไปนอนก่อนเลยอันดับแรกอะโอเค
นี่แม่มึงมาไงเนี่ยฆ่าหน่อยสิ มันเช้าแป๊บเดียวเช้าเลย
ไป อุดเตียงฉันสิตอนที่แกมาโอ้โหกันเตียงแน่นหนา
กิจการเตียงสุดยอดที่สุดในโลก นี่ไง
มาเล่นของจริงนี่โอเค
นี่
เราจะไปตอนที่สอง
แกตายเหรอ
ใช่เดี๋ยวโอ้ย โอเคเดี๋ยวไปภาพต่อไป
ฉันมองแล้ว